โดนน้องแทนหลอกบอกว่าไม่รกพี่โอมมาช่วยผมตัดหญ้าหน่อยแปลงนี้ตัดง่ายวิ่งแกสองได้สบาย
แตนไหนมึงบอกว่าไม่รก
ตอนแรกผมกะจะหันหัวกลับแต่น้องแทนดันขู่ผมอีกบอกว่าถ้าผมกลับมันจะกลับด้วย
ไม่เอาเลย ดูเลยว่าไอ้เจ๊ตายหน้าเนาะ
มันบอกว่าไม่รกมึงไปเลยแตน บุกไปแตน
แปลงนี้ก็เป็นสวนปาล์มเนื้อที่เก้าไร่มีหญ้าขึ้นสูงเกือบท่วมรถแล้วก็มีกล้วยเถื่อนขึ้นทั้งแปลง
บุกไป บุกไป รถเบอร์กัน <laughs> บุกไป
ที่แทนบอกว่าเกียร์สองวิ่งสบายใช้เกียร์สองจริงนั่นแหละแต่เป็นเกียร์เต่าสองนะไม่ใช่เกียร์กระต่าย
แถวต่อเจ็บหาย คลัตช์อ่อนเกินนะครับจับดูเริ่มร้อนแล้ว
เล่นเอาคลัตช์เกือบใหม่ถึงกันต้องลงมาปรับต่างให้ขันเข้าไปอีกสองเกลียวเจอแปลงที่รกแบบนี้เราต้องตั้งคลัตช์ให้เหมาะสมถ้าขันแน่นเกินไปรถก็จะดับจนตัดไม่ได้ถ้าขันอ่อนเกินไปคลัตช์ก็จะไหม้จนเผา
ไหนแดน ไหน บัดมือไหน ต่อ ตกใจเหรอ แตนของเราถูกแตนใจได้แล้วทุกคน
กว่าจะได้สักล่องต้องตัดถึงหกครั้งแถมยังต้องถอยเก็บบริเวณต้นกล้วยที่ปลูกเป็นระยะระยะบริเวณขอบกล้วยที่รถข้ามไม่ได้ก็ต้องถอยหลังเสียบเมื่อตัดสินใจลงทำก็ต้องเอาผลงานเป็นหลัก
บุกเข้าไป ต้องบุกโอ้โหต้องบุกแล้วแหละต้องบุกแล้วแหละไป แตนอยู่ไหน แตน
ไอ้เราก็อุตส่าห์บุกป่าส่วนน้องแทนมาตัดอยู่ที่เสมอ
ทุกคนดูแทนมันปล่อยให้ผมอ่ะบุกที่รถข้างหลัง แต่มันมาตัดที่เสมอที่ขวานรอบสองกันทุกคนดู แต่แต่ใจร้ายยังกับพี่โอมอ่ะนะมันชอบจริงไอ้ที่ที่ดินเปียกๆรถจะติดอะไรอย่างเงี้ยมันชอบจริงๆเลยนี่แดนเนี่ย เอาละครับตอนนี้เหลือฝั่งนี้ร่องเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขวานกัน ฝั่งนี้เราขวานมาหมดแล้วนะเนี่ยนะ เออเหลือแค่ตรงนั้นนิดนึงประมาณสองไร่สามไร่ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ
จากลกท่วมหัวตอนนี้เราทำให้มันเตี้ยนราบเรียบเสมอดินตอนนี้เนื้องานเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาละแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม กับแตนสายดันเราเอาอีกแล้วครับ บ้าบ้า โอ้ยฝีมือเว้ยฝีมือเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย คือที่จริงถ้าหัวมันลงต่ำแบบนี้เราสมควรที่จะกลับหัวแล้วเอาหางลงไงเพราะว่าดอกล้อถ้าเราถอยหลังขึ้นมันไม่กดแต่ถ้าเดินหน้ามันกด แต่แทนมันคือหันหัวทางไหนมันลงทางนั้นเลยทุกคนคือมันไม่มีการกลับรถแล้วก็ถอยหลังคือทุกอย่างไม่มีทางตันเอาจนติดถอยขึ้นไม่ได้นู่นแหละตอนแทนมันหยุด
เรื่องความแรงผมต้องยกให้กับน้องแทนสายดันจริงๆแปลงนี้เป็นสวนปาล์มเราก็จะตัดขวานกันสองรอบในใจผมก็คิดว่าจะรับไปไร่ละหกร้อยเพราะว่ามันรกมากจริงๆแถมยังมีต้นกล้วยขึ้นสลับกับต้นปาล์มทำให้งานออกมาค่อนข้างช้าและก็ใช้เวลามากกว่าที่เป็น
แวววับครับจากรกท่วมหัว เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนนี่ถ้าผมไม่มาช่วยแปลงนี้นะ แทนไม่เสร็จแทนไม่เสร็จจริง มันตัดอยู่สองวันแล้วแปลงเนี้ยวางไหม ได้แล้ว ก่อนกลับบ้านครับทำให้เป็นนิสัย กวาดดินกวาดหญ้าที่ตู้ออกตู้จะได้ไม่พุกแล้วมึงโกหกกูบอกว่าไม่ลกแทนมาถึงท่วมหัวเลยแล้วเราก็ทำให้เตียนได้แบบนี้นะครับแทนก็ตัดดีทุกคนฝีมือดีนะครับโอเคแล้วเราชมคลิปหน้าครับว่าเราจะไปทำงานที่ไหนกันบ้างตามต่อคลิปหน้าเลยครับคลิปหน้าอาจจะมีพี่ชามาด้วยครับ บ๊ายบาย